พี่อ้าย
ฮะ
แดดร่มลมตกอะดินี่ เจ้าบ่คิดสิใช้สมองสักหน่อยแหน่บ่
ใช้อยู่นี่นะ กูกำลังใช้อยู่นี่ล่ะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา
มีบ่มึงอะ
บ่มีแล้ว เจ้ามีบ่ล่ะ
บ่มีแล้ว กูก็บ่มีคือกัน เอาสิ มึงไปยืมใหญ่มึงไป
บอกว่าจั่งใด
ฮะ
บอกว่าจั่งใด
บอกว่าจั่งใด มึงก็บอกว่ามึงยืมแค่นั้นแล้ว เออ
มันสิให้บ่ล่ะพี่อ้าย
เอาก็ลองเบิ่ง คันถ้าบ่ให้ก็บอกว่า อันพี่อ้ายให้มาเอาค่าน้ำ แต่ว่ามึงยืมซะก่อนเด้อ มึงยืมซะก่อน
โอเค
โอเค ไป ไป
เจ้าผา
แม่นหยัง
ขอยืมเงินจัก 200 เนี่ย
โอ้ย บ่ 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 บ่มีให้ยืมดอก หนี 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 เกิดเป็นมื้อมาสูนี่
พี่อ้ายลาวบอกว่าให้ไปจ่ายค่าน้ำกับค่าไฟเนี่ย
กูจ่ายเบิดแล้ว กูจ่ายเบิดแล้ว จ่ายเรียบร้อยแล้ว สูบ่ต้องห่วง เฮ็ดเอง จ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว
บอกพี่อ้ายมึงโลด ยายจ่ายแล้ว เออ
จ่ายแล้วบ่
จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว
โอ้ย ลาวบ่ให้ว่ะพี่อ้าย
ฮะ
ลาวบ่ให้ ยืมแล้วก็แล้ว บอกว่าจ่ายค่าน้ำแล้วก็แล้ว เฮ็ดจั่งใดดีล่ะหือ
เอ้า ค่าน้ำก็บ่ให้เลยหรือ
ลาวบอกว่าลาวจ่ายแล้ว
เอ้า
กับค่าไฟ
ค่าไฟก็จ่ายแล้ว
แม่น ข้อยยืมก็บ่ให้ข้อยยืมยังวะ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮา
ซอยกันคิด ซอยกันคิด ค่าหยังดีวะ
ค่าหยังดี
ค่าหยังดีวะ
ค่าหยังดี
กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว มึงไปบอกใหม่
ว่าจั่งใด
บอกว่า มึงเว้าเสียงแข็งเลยเด้ อย่าพา มึงว่าจั่งซี้ อันพี่อ้ายบอกว่าเอาเงิน 200 คันมันถามว่าค่าหยัง มึงบอกไปเลย
ว่า
ค่าแอวพี่อ้ายมื้อแลง
โอ้โห
รับรองมึงเชื่อกู
โอเค
จกไวปานหยังล่ะ มึงเชื่อกูโลด
เดี๋ยวผมไปลองเบิ่งใหม่อีกรอบ
ไป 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 บ่พลาด งานนี้บ่พลาด
เอาเงินมา 200 อย่าพา
โอ้ย กูละงึดหลายเว้ย ก็ยังว่าบ่มี
ก็แล้วแต่เจ้าเด้อว่า เพราะว่าพี่อ้ายลาวบอกว่าจ่ายค่าแอวมื้อแลง 200
ฮะ
จ่ายค่าแอว 200 มื้อแลงอะ
ค่าหยังเกาะ
ค่าแอว ค่าแอว
ค่าแอว
ถ้าบ่ซั่นแล้วเจ้าก็อดโลดเด้อ บ่ให้บ่สรุปข่อยสิไป
ว้าย บ่ให้จั่งใดเดี๋ยวนี้ บักนี่จั่งแม่นมึงฟ้าวเนาะ เอา กูให้ 300 พุ้น
ว้าว
ไป
โอเค นั่นแหละ
บอกเราอย่าลืมสัญญาเด้อบักนี่
โอเค
ตายแล้ว
ชัวร์ รอบนี้สำเร็จว่ะพี่อ้าย
สำเร็จเลยติ
แม่น
ได้บ่ล่ะ
พุ้นแล้ว ขอสองในสามพุ้นน่ะ
ปาดโธ่ นั่นกูบอกแล้ว เป็นได ไปเลย ไปเลย ไปจัดมาเลยหน่อย
โอเค
ชุดใหญ่เด้อ ชุดใหญ่
เจ้าถ่าอยู่นี่เด้อ
เออ <laughs> กูบอกแล้วมันได้ผล <laughs> เอ้ย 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 <laughs>